สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ พ่อกำลังเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหม่องตั้งเหล็ก
เฮ็ดหม่องตั้งเหล็กในรถ
เฮ็ดหม่องตั้งเหล็กในรถเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
50 50
นะครับ อันนี้ชุดนี้เป็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ชุดของสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ในรถครับ นี่ ของใหม่ไปเลยครับนี่ จัดให้ใหม่เลย
จัดให้ใหม่เลย เดี๋ยวสาวน้อยยิ้มน้อยหน้าลำเพลินโชว์
ฝากคลิปนี้ถึงอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ
<laughs> จัดให้แล้ว
จัดให้แล้วใหม่หมดเลย power
ไม่หมดเลย
กับไม่คือกัน
รู้ว่าไม่
ถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์ถึงสาวน้อย
ช่าง
เพชรบ้านแพง
กับไหม
power amp ชอช้างสี่ถุงเลยครับนี่ นี่ แกะกล่องไปเลยครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยเพิ่นแล้วเพิ่นยิ้มปุ้ยปุ้ยแล้วพุ่นน่ะเอ้ยจัดให้ไหมเหรอนะครับ ได้ใส่วงละ8แท่นนะครับ อันนี้8แท่นนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง8แท่นนี่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอย่างละ8แท่นรถลำโพงเฮ็ดใหม่เบิดคือกันนะครับ ระบบแสงสีเสียง เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งจะว่านะครับ นี่ชุดไม้นะครับ ชุดไม้ของวง ชุดไม้ของวงมีทั้งหมด8ตัวนะครับหนึ่งนี่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ชุดไม้8ตัว stage box คอร์ดตัวนี้เป็นไฟครับ เป็นบล็อกไฟข้างใต้เป็น UPS ครับสำรองไฟ ส่วนไม้ศิลปินต่างๆก็ยิมาตั้งอยู่เทือนนี่แหละเฮ็ดแล้วๆที่ไปอยู่หม่องใดตามมาครับพี่น้องครับเมื่อคืนมาฮอดบ้านเก็บแจ้งนะครับ กินข้าวกินน้ำกับพี่น้อง JO1 JO2 แล้วนะครับก็ขี่รถมาเรื่อยๆให้น้องบีขับน้ำนะครับ คนเดียวบ่ไหวส่วนทางนี้ก็ใส่ฟิลเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่พี่น้องครับ นี่ใส่ฟิลเตอร์แบบนี้ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วตู้ลำโพงครับนี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง มาส่วนแหลกเมื่อกี้นี่ อันนี้ตู้ลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ นี่ไม่หมดครับไม่หมดเลย นี่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ตู้เมเจอร์ไม่หมดเลย โอ้โห <laughs> นะครับ นี่รถเครื่องปั่นของสาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับ นี่ที่ออกแบบไว้เมื่อนั้นเมื่อนี้เป็นรูปธรรมแล้วพี่น้องครับ ไว้เอาแผ่นฟอยล์มาให้พ่อเดี่ยมก่อนได้หน่อยมอด เดี่ยมมันนี่แหละ นี่ อาจารย์มอดนะครับ สวัสดีครับ ออกแบบ โอ้อย่างดีเลยเนาะติดแอร์นอนได้สบายเลย นี่ครับ กล่องเก็บของเขาจีบอละเกียละกะแบบเก่าแล้วนะครับ นั่นก็ปิดฝาไว้มีตัวดูดอากาศนะครับ กำลังจะทำสีนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ นี่ นี่ครับ กำลังปูทำสี นะครับ ได้สวยงามพร้อมได้ ประหยัดเวลาในการทำงานครับพวก PSD ก็อีบ่ได้ยกของ ง่ายไปไว้หลายหม่องอันนี้ก็ลากสายมาเสียบเลยครับ อำนวยความสะดวกทุกอย่างนะครับ แก้ไปตามแบบตามแผนตามที่เขาเคยไปออกงาน เจอประสบการณ์ ตรงครับ นั่งคิดอยู่บ้านคิดบ่ออกหรอกครับก็ได้ส่วนหนึ่ง นะครับถ้าไปออกงานจริงมาแล้ว ส่วนไหนทำได้ส่วนไหนทำไม่ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ของชุดเมื่อกี้รถซึ่งรถคันนี้ เอามาเบิ่งรถลำโพงครับบอยู่บ้าน 3-4 มือฮอดใส่แล้วครับ อันนี้คันที่สองนะครับของรถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจัดให้ไหมอีกคือเอาครับฝากคลิปนี้ถึงอุ๋งอิ๋งครับ จัดให้ไหมเลยครับ ทำใหม่เลยนะครับ นี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเฮ็ดขึ้นโค้งหลังคาแล้วครับ เฮ็ดเป็นฝาปิดบานเดียวครับใหม่ทุกอย่าง อาจารย์แบงค์ ทำอะไร
ตัดเหล็กทำข้างรถ
ตัดเหล็กทำข้างรถ เอาบ่อยู่บ้าน3-4 มื้อไปตากแดดหลายทีเนี่ย ยังไง
มันไห้แล้ว
<laughs> ฮะ
มันไห้แล้ว
หมูคนนี้เบิดอ่ะให้เฝ้าบ้านน่ะ เอาเลยพาไปเบิ่งรถลำโพงอีกคันหนึ่งครับกำลังไปแอบทำสีอยู่หลังบ้านนะครับ อันเมื่อกี้นี่คันที่สองครับรถลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้คันที่หนึ่งนะครับ นี่ครับกำลังมาเฮ็ดสีอยู่พี่ครับ รับรองเอี่ยมอ่องอรไทยแท้แน่นอน นะครับ ปวดแล้วพี่น้องครับสุดยอดเลย นี่ครับกำลังมาทำสีใหม่ ใช้ไรก็เดิมแน่นอน ครับ set zero ใหม่ครับนับหนึ่งใหม่ ถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ เปิดฤดูกาล31นี้ครับเจอกันที่สนามบ้านแพง ครับ ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม นะครับฝากพี่น้องเขายังมีกลุ่มปิดครับพันมันงานใดก็อยากให้มาครับ เอาบ่ได้เข้ากลุ่มเลยครับ129 บาทนะครับ พนักงานครับเริ่มทำงานแล้วครับ ตัดผ้า เหมือนเดิม สวยงามครับ
มีการสอด เอากลางตรงนี้กระเพาะหมดนั้น
อันไหนพ่อ
เนี่ยพอไงจุ่มช่องไว้ทำเนี่ยกันน้ำมันออกพ่อมันบอก
เอาแล้วคือว่าเพื่อแปะแผ่นเหล็กเนี่ย
โอเคไหมบอกแล้ว ไม่เป็นไรเหลือเสมอได้ก่อนเนี่ย
แมน
เหลือไปนั่น
มันต้องตีนะเข้าไปข้างในอีกไหม
ช่องไม่มี ช่องนึง เห็นพอดีบอก
เป็นช่องเอียง
มันจะมัดของ มัดไอ้ที่มันอย่างน้ำไหลออกพร้อม แล้วน้ำเขาน้ำมันตก
ครับ
ไปจุ่มกลางไว้อีก กลางอีก เดี๋ยวเราไปอีกนั่นก็ปิด
ครับ เพื่อแผ่นเหล็กเพื่อสีโป้น้ำเด้อ กูเด้อสอนสร้างคนเด้ สอนสร้างคนเด้อ เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ